สวัสดีนะครับผมโอเคกำลังอยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ทางเราก็มานะครับมารีวิวนะครับเจ้าตัวหลอดไฟนะครับแบบใบพัดนะครับขนาด สามสิบ วัตต์นะครับเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับเขาบอกว่าประหยัดไฟนะครับตัวนี้นะครับก็ซื้อมาจาก Shopee นะครับมาพร้อมนะครับมาคู่กับ ปลั๊กนะครับมาคู่กับปลั๊กไฟตัวนี้นะครับแบบสำเร็จรูปนะครับมีสวิตช์ในตัวนะครับสายนะครับ ยาวน่าจะ สี่เมตรกว่าๆนะครับโอเคนะครับอ่าฮะนะครับตอนที่ซื้อมานะครับทางร้านก็ห่อหุ้มมาอย่างดีนะครับมีกันกระแทกเรียบร้อยนะครับแต่ทางเราแกะไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับโอเคนะครับเขาบอกว่า อ่าเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับประหยัดไฟนะครับสามารถใช้งานได้นานถึงอายุการใช้งานถึง สี่หมื่น ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับราคาที่ซื้อนะครับก็ ร้อยกว่าบาทนะ โอเคนะครับ หลอด แอล อี ดี แบบใบพัดนะครับตัวของมันนะครับมาดูนะครับตัวของมันก็ จะสามารถที่จะกางออกได้นะครับเป็นสองใบพัดนะครับ โอเคนะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับของมันนะครับ จะครอบฝามานะครับเป็นเกลียวนะครับเกลียว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็เป็น เกลียว อี ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับเจ้าตัวที่แถมมาเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า จะใช้งานนะครับติดไฟสว่างโอเคแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเสียบไฟดูนะครับ เกลียวของมันนะครับก็หมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปนะครับ ขอโทษนะครับลืมนะครับจริงๆแล้ว อย่าเพิ่งเสียบนะครับต้องใส่เกลียวให้เสร็จก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้สวิตช์ ที่ตัวนี้ก็ปิดอยู่นะโอเค เดี๋ยวเอาหลอดไฟนะครับแบบใบพัดสามสิบวัตต์นะครับใส่เข้ากับเกลียวนะครับกับ ที่มาคู่กันนะครับ มีสวิตช์นะครับเปิดปิดนะครับตรงนี้นะครับ กางออกนะครับเป็นสองใบพัด เสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ตรงนู้นก่อนนะครับ โอเคสว่างมากนะครับสว่างจ้านะครับสามสิบวัตต์นะครับ มีสวิตช์นะครับตรงนี้นะครับที่ตัวของมันนะครับตรงนี้นะครับ โอเค นะ สว่างสุดยอดเลยนะครับตอนนี้นะครับถ่ายตอนกลางวันนะครับตอนกลางวันนะครับ แสงอาจจะสะท้อนทำให้ นะครับ โอเคนะ รูปแบบทรงนะครับรูปแบบทรง สวยงามนะครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับให้ความสว่าง ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ปิดสวิตช์นะครับถอดปลั๊กนะครับเวลาเราซื้อมาแบบนี้นะครับข้อดีของ นะครับข้อดีของมันผมว่าเราสามารถที่จะ ได้ทั้งสายได้ทั้งตัวนะครับตัวหลอดไฟและก็สายเกลียวนะครับสามารถไปต่อใช้งานได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปซื้อหลอดมาแล้วก็วิ่งหานะครับเจ้าตัวนี้หรือต้องซื้อนอกอีกนะครับอันนี้ก็แค่ร้อยกว่าบาทนะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ดูนะครับสองใบพัด สามสิบวัตต์นะครับรูปทรงสวยงามนะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างนะครับ หกสิบ เค นะครับใช้กับไฟ เอ ซี นะครับเก้าสิบห้าโวลต์ถึงสองร้อยหกสิบห้าโวลต์นะครับของไฟฟ้าเมืองไทยนะครับก็สองร้อยยี่สิบโวลต์ ใช้ได้สบายอยู่แล้วนะครับโอเค นะอันนี้มาให้ดูกันนะครับ หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ